โอ้ น่ะ ล่นไปเอาแก่นเนาะ ตันก่อ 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 เออ เข้าท่าขนาดเนาะ
โอ้ นี่ดังเลยเนาะ คุณเลยเนาะ
นั่น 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 โอ้โห สุดยอดครับ คุณอยู่กับหนุ่มฮะ ผมอยู่กับลูกข่างพญามังรายนะครับ เรามาเปิดลานลูกข่างกันที่ไร่เชิญตะวันนะครับ <laughs> กับลูกข่างของที่มีคำถามอยู่ตลอดว่าทำไมคนเชียงรายเล่นลูกข่างนะฮะ นี่คือทรงลูกข่างพญามังรายฮะ ซึ่งพระองค์ทรงเล่นเมื่อครั้งทรงพระเยาว์อยู่เมื่อ 700 กว่าปีที่ผ่านมาครับ ได้เห็นของดีนะ ลูกข่างไทยจริงๆ นะ เป็น tradition ของเรา เป็น culture ของเราจริงๆ นะ original จริงๆ ฮะ ครับ คุณอยู่กับหนุ่มครับ ผมอยู่กับนักเรียนโรงเรียนชาวนานะครับ แล้วก็ชมรมลูกข่างแห่งประเทศไทยครับ
โอ้ นี่เลยนี่
ของเปิ้นมันหักได้ตรงวิ่งไก๋ ลายต้องดึงตั้งใหญ่ไหน
ต้องไปได้สักพักแล้วก็ดึงกลับมา
ไปยังไง ดึงกลับมา ให้มันนิ่มเดียว
เออ ไอ้ยุทธฟังนิ่มเนาะ ค่ะ ก็สวย เนี่ย มันสมมุติ
อ๋อ สะบัดมือ
เลยนะ
โอเค สะบัดมือ สะบัดข้อมือ
สะบัดข้อมือ
โอเค ใช่ ใช่ ก็บอก ก็บอกเนาะ
ได้ยินเสียง
เนาะ
ดังวืด
นอกจากจะเล่นดีแล้วยังปากดีอยู่นะ
สมมุติไปเห็นหน่อยเนี่ย